ดีค่ะมื้อนี้เสนอตอน เสนอตอนต้มยำปลาต้มยำปลานิลจ้ะ ต้มยำปลานิล น้ำมะขามน้ำปลา นะคะน้ำมะขามกับน้ำปลา อันนี้หัวปลาอยากใส่ หัวปลานี่ต้มแล้วค่ะข่อยบ่ได้ใส่ทั้งหมดข่อยต้มเขาเอาแต่หัวมันมันเป็นมันๆไหมมันเป็นตะไซแล้วคือสิมันดีเนาะโอเคไปที่นี่ต้ม ต้มยำปลาข่อยคืออยากกินฮ้อนๆต้มยำปลาแบบใดติต้มยำปลาอันนี้ข่อยสิ ข่อยสิดัดแปลงของของข่อยเองเนาะค่ะดัดแปลงของข่อยคือ ดัดแปลงแบบใดไว้ที่ของของข่อย การดัดแปลงคือ เนี่ยค่ะ อันพวกยังสี่ข่อยขวา เหมือนกับเขาเอาไป เอาไปเอาไปขั่วก่อนเอาไปย่างก่อนเอาไปขั่วเอาไปย่างก่อนบักเขียนี่ข่อยก็ย่างก่อนย่างหมดบักพริกข่อยก็ย่างเลยค่ะพริกข่อยก็ย่างอ่ะ ข่อยใส่ลงไปก่อน ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ปลามันสิบ่คาวเพราะอีหยังวะติค่ะเพราะมันบ่แม่นปลาสดเป็นเป็นปลาแช่เย็นมาจาก ทางใดก็บ่รู้ทางจากบ้านเฮาพุ่นล่ะอ่ามันก็สิบ่คาวด้วยความเย็น อ่ะข่อยใส่บักเขียบักเขียนี่บ่แม่นบักข่อยย่างเลยเด้บักเขีย อืมข่อยดัดแปลงแบบนี้ของของข่อยอ่ะ มะเขือเทศ พริกพริกขั่ว แล้วก็อ่า รากผักชี นะคะ รากผักชีพริกขั่วรากผักชี ไป อันนี้เป็นนั่น เขาเรียกว่าต้นโอ้เขาก็ลืมซื้อมันพี่น้องนี่มันเป็นต้นแบบนี้ ข่อยลืมซื้อมันผู้ใดผู้ใดฮู้จักซื้อก็เขียนบอกเพิ่นเด้อใต้คอมเมนต์เด้อแม่หนูนาลืมซื้อเพิ่นเขาเอาไปเฮ็ดแห้ง ก็ได้อันนี้กินสดมันก็แซ่บเป็น herb ที่ของฝรั่งเขาใส่เกี่ยวกับพวกซอสพวกอีหยังเนี่ยอ่าใส่กับซอส ฝรั่งของเขาข่อยใส่อันนี้ลงไป รสชาติมันสิหอม หึนคือกันหึนหอมแซ่บมันล่ะค่ะนี่ มันก็บ่หึน ข่อยสิใส่หมดเลยนี่ อันนี้ข่อย ข่อยใส่หมดทั้งต้นเลย นะคะอ่ะ ต้องมีลีลาเยอะ เห็นไหมคะ เดือดเสร็จอันนี้ปลานิ้น ปลานิ้นนี่ข่อยบักมันเอาเด้เนี่ย ข่อยบักมัน แล้ว นะบักไปสามชิ้น นะคะ บักบักบักข่อยเอาก้างมันออกเพราะว่า มัน จังไหนล่ะเนาะเออ ลูกกินน้ำนะ น้องหนูนะเขาก็กินได้เพราะว่าบักพริกข่อยบ่ได้ใส่บักพริกเผ็ดค่ะ แล้ว อันนี้ก็บักพริกบักพริกหยวกดิพี่น้องพริกหยวกข่อยย่างเลยดิพริกหยวกข่อยย่างมันเรียบร้อยเลยดิ ที่นั่นต้มส้มปลาต้มยำปลาต้มส้มปลาต้มอีหยังก็สร้างบ้านเฮาพวกแล้วแต่สิใส่แบบใดเนาะอาหารไทยมันมันบ่มีอย่างตายตัวแต่ ข่อยดัดแปลงของข่อยแบบนี้ มะเขือเทศ ก็ย่างก่อนไม่ต้องเอาทั้งลูกมันเพราะว่าอีหยังวะตีค่ะรสชาติจะแตกต่างกันเลยค่ะไผไผก็ตามสิว่างได้ก็ตามรสชาติมันจะแตกต่างกันเวลาเขาหยำเขากินเนี่ยมันสิมัน ค่อยมักกินพวกวัดพวกอันของข้างเคียงเนาะเคียงข้าง พวกแบบนี้นะ พวกบักเคียบักเคียใส่ต้มยำพริกแห้ง พริก ย่าง ใบมะกรูดน้อยนึงก่อน เพราะอีหยังบัดตีค่ะ แปลกได้ข่อยก็ได้ข่อยก็แปลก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 แบบใด หัวข่ากินดิบนะแต่เวลาใส่ต้มยำนี่เป็นหยังคือบ่ชอบใส่หัวข่า แต่สิมักใส่พวกจังซี่แท้อันนี้คือคือหมายความว่าดัดแปลงไปเนาะค่ะเนาะดัดแปลงใครจะกินแบบใดก็กินไปเด้อ เกี่ยวกับข่อยเด้ออ่ะ ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหน่อย มันหอมใบอันเนี้ย เนี่ยค่ะมันหอมใบอันเนี้ยค่ะ นี่ อืม วางตรงนี้ก่อน หัวปลานี่มันสุกแล้วล่ะอ่ะข่อยจะใส่เข้าไปนะ หัวปลาคือสิมันดีนะข่อยว่านะเออคือสิมัน ได้ความมันจากหัวมันดี ดูดหัวปลาอยู่นี่ก็บ่แซ่บคือบ้านเฮาดอกพี่น้องหัวปลาอยู่เนี่ยมันบ่แซ่บคืออยู่บ้านเฮามันบ่เป็นปลาสดมันเป็นปลาซอยแช่เย็นมาแต่จากเมืองไทย มาแต่จาก พุ่นละ <coughs> ต้มยำปลาข่อยเฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้มื้อนี้ข่อยสิกินปลา ปลาที่นี้หมายถึงว่า ป่นปลา ต้มยำปลาต้มแซ่บปลาอันนี้นะตามที่พวกเจ้าเห็นนี่นะ ป่นปลาเสร็จแล้วค่ะ ปลาที่ข่อยบ่เอาก้างบ่เอาหยังมาข้างๆข้างๆมันมีเนื้อมีหยังข่อยก็เอาเก็บเอาของมัน มาเฮ็ดป่นปลาอืมผักขาผักสะตอผักกาด มื้อนี้บ่ได้ บ่ได้มีหมักลิ้นฟ้ามื้อนี้พี่น้อง โอเคแล้วค่ะเนาะ เห็นไหมคะเนี่ยมันได้มันอืม สุดกอกๆคือสิแซ่บแท้แบบนี้ข่อยว่าอืม ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยนึง ใส่เกลือ มันสิเข้ากันเกลือกับ ต้มส้มปลา เกลือมัน ไม่คนมันมากเลย มะเขือเทศ ใส่ผงชูรสหน่อยนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวสิว่า กระเดะไม่อย่างนี้ว่าใส่ผงชูรส ชูรสนี่ไม่ได้บ่งบอกว่าใครจะกินไม่กินนะครับไม่บ่แม่น มันความชอบใครจะกินก็กินผงชูรสใครไม่กินก็แล้วแต่ เวลาเฮ็ดกับข้าวเขาให้เขาคิดเองดอกเวลาเวลาเราทำกับข้าวอะไรก็ช่าง เขาบอกแต่เขาบอกแต่อันแรกๆเดอะเมนของมันหลังจากนั้นเราก็คิดเองเราจะใส่อะไรเราก็คิดเองของของเราผงชูรสอยากกินก็ใส่ของเราเองไม่อยากใส่เราก็ไม่ต้องใส่ ใช่ไหมล่ะคะแล้วบัดนี้ไปใส่ปลาแดก ไปใส่ปลาแดกด้วยค่ะ แม่นางจะใส่ปลาร้า เนื้อปลาคงสุกแล้วมั้งสุกแล้วล่ะเนื้อปลา เนื้อปลากระสุกแล้วล่ะพี่น้อง บ่ข่อยบ่ข่อยบ่เฮ็ดข่อยบ่ใส่อันส้มเด้อค่ะ คือคือจังอัน อันเฮาไปกินข้าวนำทุ่งไร่ทุ่งมาแหมนั่นแหม ข่อยสิบ่ใส่บักนาวข่อยสิบ่ใส่น้ำบักขาม โอ้ย พี่น้องเอ้ย พวกเจ้ารู้บ่ซ้ำนี่ perfect อลังการงานสร้างมันขาดอีหยังพวกเจ้ารู้บ่ค่ะขอโทษด้วยค่ะผักอีตู ผักอีตูใส่นี่หมดเมียงมันเลยนี่ บ่ได้แซ่บแล้ว มันสิมันสิออกรสชาตินวลๆเนาะกลางๆแหมสดน้ำโกโก้คือสิแซ่บแท้ซั่นเด้ข่อยว่า เอาเสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวเด้อบัดทีนี้ ไปป่นปลา ปลาต่อปลานะคะวันนี้ปะทะกันปลาต่อปลาค่ะ ถามว่าคาวไหมไม่คาวค่ะคือจังบอกละค่ะปลามันมันมันอยู่ในส่งฟิต เนี่ยปลาเนี่ยมันอยู่ในช่องฟิตมันก็บ่แม่นปลาสดถ้าปลาสดเฮาก็ต้องเฮ็ดดีๆกว่านี้ เอาคักๆกว่านี้ปลาน้ำเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเคี้ยวให้มันแตกๆจักหน่อยก่อนอะ เฮ็ดพอดิไอ้ ประทังปากนะถ้าอยากกินเดี๋ยวค่อยสิซื้อปลาเนี่ยมาต้มเสร็จไปซอสพวกเจ้าเบิ่ง ปลาฝรั่ง ข้อยก็ลืมซื้อมันเป็นปลาเนื้อขาวกิโลละสองร้อยห้าสิบเก้าคนกิโลละพันกว่าบาท โอ้แซ่บแซ่บคัก ไปแล้วจ้า เนาะ ไปแล้ว กับข้าวกับข้าวโซอาหารโซอาหารบ่ได้โทโซคนคนกับผู้หายคือเก่าล่ะหน้าบานผู้บือคือเก่าล่ะ ไปแล้วนะคะต้มยำแม่ยายณีว่าเป็นต้มยำค่ะต้มมันแกงปลาแล้วบ่ใส่บักนาว สดน้ำกบกูกแหมอืม เสร็จแล้วค่ะก็ตักใส่อันนี้